สวัสดีครับท่านผู้รับชมนะครับคลิปการเผยแพร่ งานวิจัยนะครับที่พร้อมใช้แล้วนะครับของสวกนะครับ ก็ในเรื่องที่ทีมงานของเราเนี่ยนะครับได้ทำการวิจัยนะครับของปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับทีมงานของเราเนี่ยเป็นหน่วยวิจัยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีโดยมีผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประชุมคำพุทธนะครับเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยนี้นะครับ ทำงานวิจัยในเรื่องของคอนกรีตบล็อกมวลเบาจากแกนกัญชงของประเทศไทยนะครับ เรามาดูความสำคัญและที่มาในเรื่องของงานวิจัยนี้ว่าทำไมเราถึงต้องทำนะครับเราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้นะครับกระแส ในเรื่องของกัญชงหรือว่ากระแสของเฮมป์เนี่ย ภายในต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศไทยเนี่ยกำลังมาแรงมากแล้วก็มีการปลดล็อก ในเรื่องของการนำการให้ปลูกกัญชงการนำ วัตถุดิบ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ได้จากเส้นใยกัญชงหรือส่วนต่างๆของกัญชงเนี่ย มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ทีนี้ในเรื่องของงานวิจัยของเราเนี่ยเราได้มุ่งเน้นไปที่การนำวัสดุเหลือทิ้ง จากการแปรรูปกัญชงนะครับก็คือกัญชงสายพันธุ์ที่เรามาใช้ก็คือเป็นกัญชงที่ทำการลอกเปลือกออกแล้วก็เอาเปลือกไปทำเป็นเส้นใยนะครับเส้นใยต่างๆเนี่ยทำเป็นสินค้าต่างๆเช่นเส้นด้ายเสื้อผ้ารองเท้าหมวก กระเป๋าอะไรเป็นต้นเนี่ยพอดี การลอกเปลือกออกไปนะครับมันจะเหลือเป็นแกนกัญชงเลยที่ว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับแกนกัญชงเนี่ยมีจำนวนมากถึงประมาณถึงร้อยละแปดสิบห้านะครับของทั้งหมดเนี่ยหมายความว่าต้นกัญชงเนี่ยเอาเส้นใยไปใช้แค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยนะครับเราต้องการนำไปเพิ่มมูลค่า นะครับทีนี้เราดูว่าการเพิ่มมูลค่าเนี่ยเราไปทำเป็นอะไรได้บ้างซึ่งจริงๆการเพิ่มมูลค่าเนี่ย มีการทำเป็นหลากหลายด้วยกันนะครับแต่ในที่เป็นมูลค่าที่จะเพิ่มได้แล้วมี มูลค่าที่สูง ของในประเทศเนี่ยนะครับเราควรจะมาทำเป็น ผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าต่างประเทศเนี่ยได้ทำเป็นวัสดุก่อสร้างที่หลากหลายด้วยกันนะครับเช่นทำเป็นแผ่น particle board นะครับหรือทำเป็นอิฐบล็อกกัญชงซึ่งจะเรียกว่า hempcrete นะครับ ตรงงานนี้เราสนใจในเรื่องของการทำบล็อกมวลเบาหรือที่เรียกว่า hempcrete นะครับเพราะนั้นก็คือ hempcrete เนี่ยนะครับนอกจากมีน้ำหนักเบานะครับก็จะมีการ ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีดูดซับกลิ่นได้ดีกันความชื้นเป็นฉนวนความร้อนแล้วก็เป็นฉนวนกันเสียงที่ดีนะครับเพราะนั้นในประเทศไทยก็ได้เริ่มมีการวิจัยพัฒนาเฮมครีตมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยงานวิจัยของไทยเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งเขาเรียกว่าเฮมคอนกรีต นะครับเรียกว่ายิปซัมกรีตนะครับซึ่ง ทั้งเฮมคอนกรีตยิปซัมกรีตเนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสีย ที่แตกต่างกันเรามาดูถึงเฮมคอนกรีตก่อนนะครับเฮมคอนกรีตเนี่ยได้จากส่วนผสมของปูนปูนซีเมนต์นะครับแล้วก็พวกมวลรวมต่างๆนะครับเช่นหินฝุ่นเช่นทรายนะครับแล้วก็ผสมกับแกนเฮมที่ผ่านกระบวนการบดย่อยให้มีขนาดที่เหมาะสมเนี่ยพอเราผสมเข้าไปเนี่ยเฮมคอนกรีตเนี่ยจะมีน้ำหนักมากนะครับเพราะว่ามันมีทั้งมวลรวมที่เป็นเป็นทรายเป็นหินอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไม่มีความเป็นฉนวนความร้อนคือมันผสมแกนกัญชงได้น้อยนะครับแล้วก็ มีงานวิจัยที่มีการปรับปรุงเส้นใยเพื่อให้รับกำลังได้ดีขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้มีน้ำหนักที่เบาลงเนี่ยก็คือพอการปรับปรุงเส้นใยของแกนเฮมปุ๊บเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเกิดต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับแล้วต้องมีการใส่สารผสมเพิ่มที่มากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เวลาเราจะเอามาทำในเชิงพาณิชย์เนี่ย ก็จะเห็นว่ายังไม่ได้รับความนิยมแล้วก็ยังไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเฮมคอนกรีตออกมาสู่ท้องตลาดอย่างเป็นจริงจังก็อาจจะอยู่ในงานวิจัยนะครับทีนี้พอมีการพัฒนาเป็นยิปซัมกรีตเนี่ยหมายความว่าต้องการที่จะให้มีน้ำหนักที่เบาลงนะครับทุกอย่างเนี่ยมีความเป็นฉนวนความร้อนดีขึ้นแข็งตัวเร็วขึ้นอะไรก็ตามทั้ง หลายอย่างเลยแต่พอเวลามาทำ ออกมาเป็นก้อนที่เป็นมวลเบาที่เป็นยิปซัมกรีตแล้วเนี่ย ข้อด้อยที่ด้อยที่สุดเลยนะครับของผลิตภัณฑ์ยิปซัมกรีตก็คือไม่มีความแข็งแรงนะครับทุกอย่างดีหมดแต่ว่าไม่แข็งแรงแล้วก็เสื่อมสภาพได้ง่ายเนื่องจากว่ามันตัวประสานเนี่ยมันทำมาจากยิปซัมนะครับเพราะฉะนั้น งานวิจัยของเราตัวนี้ที่ทำเป็นเฮมครีตไทยตัวนี้ก็คือเราต้องการใช้ข้อเด่น ของทั้งเฮมคอนกรีตแล้วก็ยิปซัมกรีตเนี่ยมาผสมรวมกันโดยการกลบข้อด้อยทั้งสองผลิตภัณฑ์เดิมนะครับเพราะฉะนั้นเฮมครีตไทยจากงานวิจัยนี้ สิ่งที่ได้คือมีน้ำหนักเบานะครับเป็นฉนวนความร้อนที่ดีฉนวนกันเสียงที่ดีมีความแข็งแรงนะครับเทียบเท่ากับผลิตภัณฑ์ คอนกรีตบล็อกมวลเบาที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับสามารถผสมแกนกัญชงได้มากขึ้นแล้วก็มีคุณสมบัติที่เหมือนนะครับใกล้เคียงหรือว่าดีกว่าเฮมกรีตต่างประเทศ งานเราไม่มีคุณสมบัติที่ด้อยกว่าต่างประเทศนะครับจะมีคุณสมบัติที่ดีกว่านะครับแล้วใช้แกนกัญชงของประเทศไทยนะครับ โดย เราจะมาดูเทคโนโลยีที่เอามาใช้นะครับเทคโนโลยีที่เรามาใช้เนี่ยนะครับเป็นวิธีการดำเนินการที่ง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็ชุมชนสามารถใช้งานได้ เอส เอ็ม อี ใช้ได้หรือแม้แต่โรงงาน วัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่ก็ใช้ได้นะครับ เราจะเห็นว่าวัตถุดิบหลักๆของเราจะมีแค่ปูนซีเมนต์ยิปซัมนะครับแล้วก็มีแกนเฮมหรือว่าแกนกัญชงเนี่ยที่บดย่อยให้มีขนาดที่เหมาะสมคือขนาดพวกนี้เราสามารถเลือกได้ตาม ความใหญ่เล็กของแกนกัญชงเนี่ยมันจะมีผลต่อผิวหน้าลวดลายที่สวยงามด้วยนะครับเวลาบางทีเราไม่ต้องการฉาบผิวหน้าเราต้องการขัด ขัดผิวหน้าเราเคลือบเนี่ย แกนกัญชงก็จะขึ้นมาโชว์ลายที่ผิวหน้าซึ่งขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันนะครับ พอเราแกนกัญชงมาบดย่อยแล้วนะครับถ้ามีความชื้นเราก็ต้องไปตากนะครับให้ไม่ไม่ชื้นมากความชื้นก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบห้าครับหรือว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็มาผสมนะครับผสมโดยการเอายิปซัมเอาปูน เอาน้ำมาผสมกันตัวนี้เป็นวัสดุประสาน นะครับ แล้วก็เอาแกนกัญชง ที่บดย่อยลงไปผสมคลุกเข้าให้เข้ากันเราจะคลุกด้วยเครื่องผสมที่ในโรงงานก็ได้นะครับหรือว่าเราจะคลุกแบบชาวบ้านก็ได้ในกระบะปูนในอะไรเราก็คลุกได้เหมือนกันนะครับแล้วผสมเสร็จเราก็มาเทหล่อ ขึ้นรูปนะครับขนาดที่ต้องการเราอาจจะขึ้นรูปเป็นคิวบิกเราอาจจะเป็น เชิงปริมาตรที่สมมาตรอาจจะขึ้นรูปเป็น เท่ากับอิฐบล็อก ปกติทั่วไปหรือจะขึ้นรูปให้ขนาดใหญ่หน่อยเท่ากับอิฐมวลเบาหรือว่าจะขึ้นรูปเป็นผนังที่เป็นผนังสำเร็จรูปก็ยังได้นะครับแต่ถ้าเป็นผนังสำเร็จรูปเนี่ยเราอาจจะต้องมีการพวกเสริม เส้นเสริมแรงเช่นเสริมเหล็กเส้นอะไรเข้าไปเพื่อว่ามันเป็นแผ่นขนาดใหญ่ นะครับมันอาจจะมีการแตกหักเสียหายระหว่างการใช้งานได้เพราะนั้นมันก็เป็นกระบวนการเทคโนโลยีที่ใช้ในการ ขึ้นรูปคอนกรีตปกติทั่วไปแค่เราเปลี่ยนส่วนผสมให้มีความเหมาะสมและมีน้ำหนักเบานะครับทีนี้จากที่เราได้ดำเนินการขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับงานของเราเนี่ยเอาไปใช้กับกลุ่มเป้าหมายอะไรได้บ้างนะครับเราจะแบ่งกลุ่มเป้าหมายออกเป็นสามกลุ่มหลักๆด้วยกันนะครับจริงๆแล้วกลุ่มที่ใหญ่สุดเนี่ยจะเป็นกลุ่มของผู้ประกอบการนะครับแต่เราจะเอาไว้เป็นกลุ่มสุดท้ายที่จะได้นะครับคือเนื่องจากว่าในหน่วยงานเราเป็นมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ได้ทุนจากของสวกเนี่ยสิ่งที่เรามุ่งเน้นเรามุ่งเน้น กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ประโยชน์ทุกกลุ่มนะครับ เรามุ่งเน้นในเรื่องของกลุ่มที่เป็นอาจารย์เป็นนักวิจัยนะครับด้วยตัวหัวหน้าโครงการเองเป็นอาจารย์เป็นนักวิจัยเราก็นำองค์ความรู้นะครับในสูตรของสารเชื่อมประสาน ปริมาณกัญชงที่เหมาะสมนะครับกระบวนการผลิตต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ไปทำวิจัยในเชิงลึกต่อไปมีการพัฒนาสูตรในอนาคตหรือว่ามีการ พัฒนาวัสดุประสานตัวใหม่โดยใช้งานวิจัยของที่เรามีเนี่ยเป็นเป็นฐานองค์ความรู้นะครับแล้วก็เราจะได้งานวิจัยในลักษณะของ บี ซี จี นะครับการใช้ ประโยชน์จากวัสดุเหลือทิ้งนะครับในภาคการเกษตรเนี่ยให้หมดไปนะครับแล้วเราสามารถที่จะสร้างความร่วมมือกับผู้ประกอบการนะครับ เป้าหมายหลักในการทำงานวิจัยในครั้งนี้นะครับเพราะว่างานวิจัยเราในครั้งนี้นะครับเราทำเพื่อในเชิงพาณิชย์ด้วยนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าผู้ประกอบการเนี่ยนะครับเขาจะได้รายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับจากการที่เพิ่มมูลค่าของแกนกัญชงที่เหลือทิ้งในโรงงานนะครับเขาจะได้ลดปริมาณของแกนกัญชงที่เหลือทิ้งในโรงงานนะครับโดยที่เขาก็จะเป็น zero waste นะครับแล้วก็มีการพัฒนาเครือข่ายนะครับความร่วมมือกับชุมชนพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือกับองค์กรต่างๆนะครับแล้วผู้ประกอบการในในปัจจุบันนี้นะครับนอกจากที่เขาจะได้ในประเทศไทยแล้วนะครับ ผลิตและจำหน่ายในประเทศไทยเขาก็สามารถที่จะนำไปผลิตและจำหน่าย ในต่างประเทศได้เพราะว่าตอนนี้ทราบว่าในต่างประเทศนะครับอย่างเช่นทางยุโรปแล้วก็ถ้าของในไทยเนี่ยที่เป็นของในแถบเอเชียเนี่ยนะครับโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีในความสนใจในเรื่องของการนำ แกนกัญชงหรือว่ามาใช้ประโยชน์ต่างๆหรือว่าผลิตภัณฑ์จากแกนกัญชงซึ่งปัจจุบันนี้ ประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางของกัญชงในในภูมิภาคของเอเชียนะครับ ดังนั้นเนี่ยผลกระทบที่ได้นะครับ จากงานนี้นะครับ จากงานนี้เราจะเห็นว่า หลายอย่างด้วยกันที่เราได้กล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเราทำงานวิจัยเสร็จเราได้นำผลงานเราไป ประกวดผลงานต่างประเทศถามว่าไปประกวดต่างประเทศเนี่ยเพื่อเราต้องการที่จะไปเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับประเทศต่างๆได้ทราบนะครับ ล่าสุดเราได้ รางวัลเหรียญทองนะครับจากประเทศมาเลเซียแล้วก็ได้รางวัลที่เป็น Outstanding นะครับ Award นะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่ดีที่สุดของวัสดุก่อสร้างในงานนี้นะครับในงานที่ประกวดมาเลเซียในปีที่ผ่านมาเราได้มีการเผยแพร่ผลงานทางด้านสื่อออนไลน์นะครับถ้า ทุกท่านที่สนใจ search เข้าไปในเรื่องของกัญชงในเรื่องของเฮมป์ครีตเนี่ยก็จะมีความรู้ต่างๆที่หน่วยวิจัยของเราเนี่ยได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับเราได้มีการ ฝึกอบรมนะครับ ให้ผู้ประกอบการให้ชุมชนนะครับได้ผลิตเฮมป์ครีตเป็นนะครับมีการทั้งฝึกอบรม ในที่แหล่งของปลูกกัญชงหรือว่าฝึกอบรมในที่แลบวิจัย ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับแล้วก็ล่าสุดปลายปีที่ผ่านมาก็ได้มีการนำผลงานวิจัยเนี่ยไปร่วมในการ ออกบูธจัดแสดงผลงานนะครับในงานกัญชงเอเชียนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับและ สิ่งที่เป็นผลกระทบสูงสุดเลยนะครับของงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือ ทาง ผู้วิจัยผู้ร่วมวิจัยนะครับองค์กรต่างๆนะครับผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็ กรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับแล้วก็มก.ได้ร่วมมือกันนะครับ จัดทำมก.ขึ้นมาใหม่ ครับซึ่งประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับเราสามารถที่จะไป นำมก.ตัวนี้มาใช้เรียกว่ามก. Hempcrete Block เป็นมก.ตัวใหม่ที่รองรับ งานวิจัยตัวนี้เลยแล้วก็รองรับ การที่ผู้ประกอบการจะ นำ hemp นะครับนำแกนกัญชงเนี่ยมาผลิตเป็น บล็อกมวลเบานะครับที่จะใช้ในประเทศไทยเพราะนั้นจะเห็นว่า พวกนี้จะ ทำให้ hemp ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายนะครับและ สามารถที่จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มุ่งสู่ไปในเชิงพาณิชย์แล้วก็ไปในเชิงสังคมได้อย่างยั่งยืนนะครับ เพราะนั้น ถ้าใครสนใจนะครับที่จะ สนใจในเรื่อง hempcrete หรือว่างานวิจัยที่เกี่ยวกับ ทางด้านกัญชงต่างๆเนี่ยก็สามารถติดต่อได้นะครับ ที่สวกนะครับแล้วก็ติดต่อได้ที่หน่วยวิจัย วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับอันดับแรกเลยติดต่อที่สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์กรมหาชนก่อนนะครับ ARDA หรือว่าสวกเนี่ยจะให้ความรู้ต่างๆนะครับในเรื่องของงานวิจัยที่นักวิจัยได้ทำครับดังนั้นก็ในวันนี้นะครับผมก็ขอจบการเผยแพร่ผลงานนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปในครั้งนี้ ขอบคุณมากครับ